หน้าสามหน้านะครับ แต่ว่าวาดด้วยเส้นเดียวครับคือหน้าแรกก็คือหน้าที่ทุกคนรู้จัก หน้าที่สองก็จะแบบอาจจะเป็น private หน่อยก็คือแบบหน้าที่ครอบครัวรู้จักหรือเพื่อนผมรู้จักอะไรอย่างเงี้ยผมส่วนหน้าที่สามก็คือหน้าที่ผมรู้จักตัวของผมคนเดียว แบบไม่มีใครรู้จักหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าเลือกที่จะใช้หนึ่งเส้น เพราะว่ายังไงมันก็คือตัวผมครับผมก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นทาสแมวหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าผมเป็นจ่าฝูงของพวกนี้นะครับผม
อ่า
เขาขู่มาผมขู่กลับด้วยครับผม
มั่นใจเสียแค่ว่าจริงหรือเปล่า สวัสดีครับแบมแบมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมป้วงจาก The Standard Pop นะครับเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างรวดเร็วสิ่งคอนเซปต์ที่เราจะชวนแบมแบมคุยวันนี้เราจะพาแบมแบมย้อนอดีต
อ่าครับผม อืม
ผ่านภาพใน Instagram หลายๆภาพนะตั้งแต่เด็กๆ
ครับผม
เพื่อลองขยายความกันดูว่าเหตุการณ์เหล่านั้นมันสำคัญกับแบมแบมยังไงในวันนี้บ้าง
อ่า อ่าครับ เมื่อเช้าผมก็เพิ่งย้อนอดีตมาเหมือนกันครับ
อ่ะโอเค
ข้างหน้าเนี่ยโรงเรียนผมครับผมใช่ครับสายอักษรครับ
โรงเรียน โอเคเดี๋ยวเราคุยเรื่องตอนเด็กๆกันนะฮะผ่านภาพนะครับโอเคดีก่อนที่จะไปภาพครับเราเป็นภาพกว้างๆก่อนอย่างแรกครับที่จะเห็นข้างบนสุด
ได้ครับผมได้ อ่าครับผม
เป็นตัวเลข สิบหก ล้าน follower
สิบหกแล้วอ่าครับผม
มันขึ้นไวนะเพราะว่าตอนแรกที่เราทำสคริปต์คำถามไปให้มันเป็น สิบห้าจุดเก้า ไม่ถึงอาทิตย์มันเป็น สิบหก แล้ว
อ่าครับผม
รู้สึกยังไงกับเลขนี้บ้าง
รู้สึกดีนะครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออก็บางทีผมก็มีแบบเข้าไปดูรูปเก่าๆบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าคือตลอด แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็คือแล้วตัวเลข สิบหก ที่ได้มาเนี่ยผมว่าหลังจากเสร็จงานที่ เอ็น บี เอ Halftime Show ครับผมก็เสร็จปุ๊บกลับโรงแรมมาก็ขึ้นเป็น สิบหก เลยครับผมก็ผมว่าหลายๆคนที่เขาอยู่ตรงนั้นที่เขาเป็นแฟนบาสเนี่ยหลังจากที่เห็นโชว์แล้วเขาเหมือนเขาก็แบบเข้ามาติดตามกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เล่าบรรยากาศสั้นๆตอนโชว์ให้ฟังหน่อยเราเพิ่งเห็นรูปก็เฮ้ยตื่นเต้นด้วยเหมือนกันนะ
อ๋อ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมก็ตื่นเต้นครับคือแล้วก็กดดันด้วยครับผมในเวลาเดียวกันเพราะว่าจริงๆแบบเป็น K-pop คนแรกด้วยที่ได้ขึ้นนะครับผมแล้วก็ในนาม Ambassador ของ Golden State Warrior ด้วยครับผมก็คนที่เขาเป็นแฟนคลับบาสเนี่ยเขาสงสัยว่าแบบมันเป็นใครอะไรเงี้ยว่าแบบมันทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับผมซึ่งหลังจากเห็นโชว์แล้วหลายๆคนเขาก็แบบอ๋อเออก็เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเอามาเป็น
โอเค
Ambassador อะไรเงี้ยครับผมส่วนแฟนคลับ K-pop กับคนทางที่เขาอยู่เกาหลีหลายคนเนี่ยเขาก็เหมือนจับตามองกันนะว่าแบบแบบจะไปแบบ represent เป็นเป็นหน้าให้กับทาง K-pop ในสถานที่แบบนี้เนี่ยมันก็ต้องทำออกมาให้ดีเขาก็ลุ้นกันนะครับผมใช่ครับ
เราว่าการที่พอจบงานแล้วมันมียอด follower เพิ่มขึ้นมันเป็นตาสแตมป์ช่วย proof เราเหมือนกันนะว่าเฮ้ย performance ของเรามันเฮ้ยได้รับการยอมรับจากคนเออ
อ่าใช่ครับผม ก็ใช่ครับก็รู้สึกดีครับผม
ย้อนกลับไปครับอันนี้เป็นภาพแรก
อืมแต่จริงๆอันนี้ไม่ใช่ภาพแรกครับผมผมมันจริงๆมันมีภาพแรกมากๆเลยครับแต่ว่าบางทีแบบเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยเมื่อก่อนเราลงอันนี้ทำไมอะ
ในภาพแรกใน Instagram เลย อ่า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 
ใช่ไหมครับแบบเอ้ยมันลงไปได้ยังไงเนี่ยผมก็แบบบางทีก็แบบมีเคลียร์แบบโพสต์บ้างมีลบไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่า
โอเค
เอออันนี้ก็อัน
ทำไมภาพนี้ถึงยังอยู่
อันนี้ก็ไม่แรกมากนะครับอันนี้ก็น่าจะแบบเดบิวต์ประมาณสองปีตอนนั้นนะครับผม
อืม ครับ
อันนี้เหรอไม่รู้สิครับทำไมถึงอยู่เหมือนกัน
โอเคถ้างั้นพอมองมันไปตรงเนี้ยเราคิดถึงอะไรในภาพนี้
เออก็คิดว่าดูเด็กครับผมแล้วก็
ดูเด็กโอเค
ดูเด็กนะครับแล้วก็แบบว่า ไม่รู้สิคือตอนนั้นเหมือนจะเป็นถ่าย magazine อะไรของญี่ปุ่นสักตัวเนี่ยครับผมแล้วแบบว่า เหมือนจำได้ว่าเหมือนแบบชอบภาพนี้มากแต่มันไม่ได้เป็นภาพที่เขาปล่อยออกมาเป็นภาพที่แบบผมถ่ายผ่านจอเวลาถ่าย magazine นะครับผม ก็ชอบแล้วก็แบบแบบมี member อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลงไปครับผม
โอเคฮะลงไปอีกฮะก่อนที่เราจะพูดถึงการเติบโต
อือฮึ ครับผม
ภาพนี้ครับ
ภาพเด็กเนี่ยนะครับผมแต่ภาพนี้ก็
ครับ
<laughs> เป็นหน้าผมจริงครับแต่ตัวไม่ใช่ผมครับผม <laughs> อันนี้คือแฟนคลับเขาเอามาแบบ edit ครับผมตอนนั้นเหมือนลงแบบแกล้งแฟนคลับอะครับผมแล้วหลายๆคนเขาเชื่อด้วยครับเขานึกว่าเป็นผม
นอกจากภาพนี้ฮะ
ครับผมโอ
ลองนึก้ถึงอะไรในตัวแบมแบมตอนเด็ก
คือก็นึกได้สองสามอย่างนะครับผมตอนที่เนี่ยผมเมื่อกี้ที่ไปโรงเรียนมาผมก็นั่งนึกเหมือนกันครับผมก็คือ จริงๆก็ก็บ้าๆบอๆตั้งแต่เด็กๆแล้วนะผมก็จะจะเป็นคนที่แบบ
ๆบ้าๆบอ
energy เยอะหน่อยครับผมแล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรแบบวิบวิบวับวับตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบชอบเสื้อที่แบบมันจะแบบวาวๆหน่อยอะไรก็จะชอบอะไรพวกนั้นตั้งแต่เด็กๆแล้วครับผม
ๆครับ
ครับผม
ดื้อซนเป็นคนแบบไหนเรียบร้อยแบมแบมจะใกล้เคียงกับแบบไหนื
อ ม เอาจริงผมว่าผมเป็นคนที่เรียบร้อยตั้งแต่เด็กๆแล้วครับผมผมว่าเป็น ซนกับเรียบร้อยครับไม่ถึงขั้นดื้อครับผม
ซนกับเรียบร้อย
<laughs> ใช่ครับผม
ผสมผสมกัน
อ่าใช่ครับ
เรียบร้อยที่สุดคืออะไรซนที่สุดคืออะไร
ส่วนที่สุดก็แบบเวลารวมญาติอย่างเงี้ยผมก็จะวิ่งทั่วบ้านเลยครับผมแล้วก็เรียบร้อยก็คือไอ้อย่างน้อยก็คือก็พูดแบบเจอผู้ใหญ่ทีไรก็จะพูดครับตลอดเงี้ยผมและที่ที่แบบว่าก็จะแบบรู้สถานการณ์ตั้งแต่เด็กๆเราก็คอยดูว่าแบบอ่าตรงนี้มันเป็นแบบตอนนี้เราต้องนิ่งๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตรงที่สนได้ก็จะสนอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับ
โอเค มีเหตุการณ์ไหนในช่วงเด็กนะครับอาจจะโตขึ้นมากว่านี้ก็ได้แต่เราลองคุยเรื่องแบบพอเป็นเด็กประมาณนึงเริ่มรู้เรื่องแหละ
อืมครับผม อืม
แบมแบมพอจะนึกเหตุการณ์ที่มันสำคัญมากๆในชีวิตในวัยเด็กออกไหมฮะ
สำคัญมากๆแล้วครับผม
เออ
จำได้ครับก็คือตอนที่ไปเกาหลีครั้งแรกครับผมคือตอนนั้นอยู่สุวรรณภูมิครับผมแล้วกำลังเตรียมไปแล้วแต่ว่าแบบตอนนั้นก็มีแฟนคลับออกมาสองสามคนก็ผมก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบโอ้ มีมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นผมยังไม่ได้บิวแบบไม่มีเขาไม่รู้จักผมกันนะครับผม ตอนนั้นก็แบบ จำได้เลยครับแบบเตรียมเสื้อที่จะใส่ไปเกาหลีเนี่ยแบบตั้งแต่แบบสองสามอาทิตย์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนนั้นไปเดินสำเพ็งครับ <laughs> แล้วก็ใส่ชุดสีเขียวแล้วก็ แบบมีเป็นหูฟังสีเขียวอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนนั้นชอบสีเขียวเป็นครั้งแรกที่ผมออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกเลยครับผมแล้วแบบต้องอยู่ตรงนั้นเป็นเดือนๆอย่างเงี้ยผมก็แบบตื่นเต้นด้วยสนุกด้วยแล้วก็เอ่อก็กลัวด้วยประมาณนี้ครับผม
โอเคลองนึกเปรียบเทียบเล่นๆดูฮะจากวันนั้นที่เรากำลังจะไปที่เกาหลีอยู่ที่สนามบินมีคนมาของสองถึงสามคน
อ่าครับผม
ทุกวันนี้ไม่ว่าแบมแบมจะกลับมาที่ไทยหรือว่าจะบินไปไหนแฟนคลับจะเยอะมากจะรอืแบบเออมันเปลี่ยนไปหมดเลยรู้สึกยังไงกับไอ้เรื่องตรงนี้บ้าง
อ มครับผม ครับผม เออบางทีก็ก็ยังมีแบบความไม่ชินบ้างนะครับผมแบบไม่ใช่แค่เรื่องสนามบินอย่างเงี้ยครับผมคือทุกอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับผมแบบผมเพิ่งย้ายบ้านที่เกาหลีได้ประมาณสามปีสี่ปีประมาณเนี้ยครับผมแล้ว คือมันเป็นบ้านดีไซน์ที่แบบผมฝันมาตลอดตั้งแต่เด็กๆแล้วผมผมเป็นคนชอบเล่นเกม The Sims อะครับผมก็ฝันมาตลอดก็จะแบบมีอย่างเงี้ยแบบกลับบ้านพอทำงานกลับบ้านมาผมนั่งอยู่ที่บ้านผมก็จะแบบ เออมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะอะไรมันก็จะมีความคิดอย่างเงี้ยครับผมเวลากลับไทยอย่างเงี้ยครับผมก็แบบยังมาโรงเรียนอย่างเงี้ย แบบผมก็แอบงงๆนิดนึงครับแบบเอ๊ะทำไมทุกอย่างมันดูเล็กไปหมดเลยเมื่อก่อนแบบทุกอย่างมันดูสูงมากเลยครับผมยังมีความไม่ชินกับเอ่อสภาพแวดล้อมหรือชีวิตในตอนนี้ในบางส่วนครับผมอ่าอ่า
อ่า โอเค นิดเดียวชอบเล่น The Sims เหมือนกันนะแบบแบบชอบเล่น
<laughs>